เรื่องราวสร้างแรงบันดาลใจของผู้ก่อตั้ง KFC ผู้พันแซนเดอร์ ผู้ก่อตั้งไก่ทอดเคนตักกี้ KFC ถูกปฏิเสธ 1,009 ครั้งก่อนจะเริ่มต้นประสบความสำเร็จ เมื่ออายุ 40 เมื่อคนส่วนใหญ่เต็มใจที่จะเกษียณ แต่เขากลับไล่ตามความฝันของตัวเอง เขาประสบความสำเร็จครั้งแรกเมื่ออายุ 62 ปี และกลายเป็นเศรษฐีเมื่ออายุ 73 ปี แซนเดอร์เกิดเมื่อปีค.ศ. 1890 ในเมืองเฮนรี่วิลล์ รัฐอินเดียนา เขามีวัยเด็กที่ยากลำบาก พ่อของเขาเสียชีวิตเมื่อแซนเดอร์อายุ 6 ขวบ และแม่ของเขาต้องทำงานหนักเพื่อเลี้ยงดูครอบครัว แซนเดอร์ลาออกจากโรงเรียนเมื่ออยู่เกรด 7 เพื่อทำงานช่วยเหลือครอบครัว เขาทำงานเป็นเกษตรกร คนงานรถไฟ และพนักงานขายประกันภัย จนกระทั่งอายุ 40 เขาก็รู้สึกไม่มั่นคง เขาทำงานหลายอย่างเพื่อจ่ายบิลแต่ก็ไม่เคยมีพอจ่าย เขาใช้เช็คประกันสังคมครั้งแรกเพียง 105 ดอลลาร์ และเดินทางไปทั่วสหรัฐอเมริกาเพื่อค้นหาพันธมิตรทางธุรกิจที่มีศักยภาพเพื่อเสนอสูตรไก่สูตรลับให้พวกเขา มันเป็นช่วงเวลาที่ยากที่สุดช่วงหนึ่งในชีวิตของเขา เขาอาศัยอยู่ในรถของเขาและมีชีวิตอยู่ได้ด้วยอาหารเพียงเล็กน้อย และยังต้องเจอกับการถูกปฏิเสธครั้งแล้วครั้งเล่า แต่การยอมแพ้ไม่ใช่ทางเลือกของเขา ผู้พันแซนเดอร์ถูกปฏิเสธ 1,009 ครั้ง ก่อนที่สูตรไก่ของเขาจะได้รับการยอมรับ ในปี 1952 เขาเปิดร้านอาหาร KFC แห่งแรกในเมืองคอร์บิน รัฐเคนตักกี้ ธุรกิจของเขาเติบโตขึ้นอย่างรวดเร็ว ในปี 1964 มีร้านอาหาร KFC มากกว่า 600 แห่งในสหรัฐอเมริกา เมื่ออายุ 73 ปีแซนเดอร์กลายเป็นเศรษฐี เมื่อเขาขายบริษัท Kentucky Fried Chicken ในราคา 2 ล้านเหรียญ หรือ 18.9 ล้านเหรียญในปัจจุบัน ให้กับหุ้นส่วนนักธุรกิจ แซนเดอร์ขายบริษัทของเขา เพราะเขาตามไม่ทันกับการเติบโตอย่างรวดเร็วของธุรกิจ เขาไม่สามารถดูแลรักษาสาขาที่เกิดขึ้นมากมายเขาจึงได้ตัดสินใจที่จะเกษียณและมีความสุขกับความมั่งคั่งของเขาที่สร้างมา เขายังคงเป็น brand ambassador ของ KFC และยังได้รับค่าลิขสิทธิ์จาก KFC อีกด้วย เขาได้รับส่วนแบ่ง 5 เซนต์สำหรับไก่ทุกตัวที่ขายในร้าน KFC ซึ่งหมายความว่าเขาได้รับค่าลิขสิทธิ์หลายล้านดอลลาร์ตลอดหลายปีที่ผ่านมา ผู้พันแซนเดอร์เสียชีวิตในปี 1980 ด้วยวัย 90 ปี แต่สูตรไก่ทอดเคนตักกี้ของเขายังคงมีอยู่ตามสาขาทั่วโลกมาจนถึงวันนี้ แซนเดอร์ล้มละลาย2 ครั้ง แต่เขาก็ไม่เคยละทิ้งความฝันของเขา ภายในทศวรรษ 1960 KFC กลายเป็นหนึ่งในเครือข่ายร้านอาหารฟาสต์ฟู้ดที่ประสบความสำเร็จมากที่สุดในโลก เรื่องราวของเขาเป็นเครื่องเตือนใจว่าทุกสิ่งเป็นไปได้หากคุณไม่ละทิ้งความฝัน